สวัสดีค่ะทุกคน ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็สงสัยนะคะ ถามป้าหน่อยว่าเฮียหมูเป็นอะไร ทำไมเฮียหมูไม่สดใสเลย ทำไมเฮียหมูเป็นตัวดำนะคะ คลิปนี้ป้าหน่อยก็จะมาบอกว่าเฮียหมูเป็นอะไรนะคะ เฮียหมูเป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ เป็นมา ได้ 4 ปีแล้ว พยายามรักษาตัวเอง แต่ว่าไม่สามารถจะรักษาได้นะคะ ปัจจุบันเป็น โรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ รักษาตัวโดยการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมแล้ว เฮียหมูจะต้องฟอกไตอาทิตย์ละ2 วัน ก็โดยเริ่มฟอกไตมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ต้นปี 63 จนถึงปัจจุบัน รวม 9 เดือนเข้ามาแล้วนะคะ ในช่วงที่เฮียหมูเป็นโรคไตระยะที่ 5 คุณหมอที่เป็นผู้รักษาเฮียหมูก็แนะนำให้เราไปทำเรื่องเข้าโครงการปลูกถ่ายไตของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เป็นโครงการปลูกถ่ายไต100 รายเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ
ต้องขอกิน
ก็
ขอกินน้ำฝรั่ง
ป้าหน่อยกับเฮียหมูก็ไปทำเรื่องไว้ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 62 ก็เข้าโครงการโดยที่เข้าไปตรวจสุขภาพตลอดปี ครบ 1 ปีพอดี ก็มีข่าวดีนะคะ คือทางโรงพยาบาลได้โทรมาบอกกับเฮียหมูว่าเฮียหมูได้คิวผ่าตัดปลูกถ่ายไตแล้ว ในวันที่ 28 ตุลาคม ให้เฮียหมูเข้ามาแอดมิดที่โรงพยาบาลล่วงหน้าก่อนผ่าตัด 12 วัน เพื่อเข้าโปรแกรมการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด วันแรกที่เฮียหมูเข้ามาแอดมิดที่โรงพยาบาลจุฬา เป็นวันที่เฮียหมูจะต้องเข้าไปฟอกไตที่โรงพยาบาลไตภูมิราชนครินทร์ เป็นวันสุดท้าย หลังจากที่ฟอกไตเสร็จเฮียหมูก็เข้ามาแอดมิดที่โรงพยาบาลจุฬาเลย ซึ่งหลังจากที่ฟอกไตเฮียหมูจะมีอาการปวดศีรษะ คุณหมอได้ปรับยาให้เฮียหมูทานใหม่ทั้งหมดเลย นี่เป็นอาหารมื้อแรกที่มาโรงพยาบาลนะคะ คุณพยาบาลได้เข้ามาเจาะเลือดไปหลายหลอดนะคะ แล้วก็เดินสายที่หลังมือไว้ เพื่อคืนนี้เฮียหมูจะต้องนอน ให้ยาทางเส้นเลือด คืนนี้เฮียหมูต้องกินยากดภูมินะคะ แล้วก็จะต้องดูผลข้างเคียงของยาที่จะเกิดขึ้นด้วย วันนี้เป็นวันที่2ของการมาอยู่โรงพยาบาล ตอนเช้าเนี่ยเฮียหมูจะต้องกินยากดภูมิช่วง 8 โมงเช้า และหลังจากนั้นก็อีก 1 ชั่วโมงถึงจะทานข้าว ตอนนี้ก็คือทานข้าวเป็นข้าวต้มกุ้ง แล้วก็จะทานยาหลังอาหารนะคะ หลังจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นำเครื่องเอ็กซเรย์ปอดมาทำที่ห้องให้นะคะ เฮียหมูกินข้าวไปนิดเดียวเองค่ะ การปลูกถ่ายไตในครั้งนี้นะคะ ป้าหน่อยจะเป็นคนให้ไตเฮียหมูข้างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเฮียหมูกรุ๊ปเลือด O ป้าหน่อยกรุ๊ปเลือด A เพราะฉะนั้นการผ่าตัด ครั้งนี้จะเป็นกรณีหมู่เลือดเข้ากันไม่ได้ ซึ่งก็มีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดเท่านั้นนะคะ ที่มีการผ่าตัดกรณีหมู่เลือดเข้ากันไม่ได้ ของเฮียหมูเนี่ยจะเป็นระดับความต้านทานแอนตี้ A สูงถึง 1:212 จะต้องเข้ามาเตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัด 12 วันเพื่อลดภูมิคุ้มกันแอนตี้ A ตอนนี้เฮียหมูก็จะมีอาการข้างเคียงของการกินยากดภูมิ แล้วก็เฮียหมูต้องทนให้ได้ด้วย มันก็จะมีอาการข้างเคียงต่างๆ เยอะแยะเลยนะคะ เช่นการสั่นของมือแล้วก็เท้า คล้ายๆกับโรคพาร์กินสัน แล้วก็บางทีก็ปวดหัว ท้องร่วง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ แล้วก็อาจจะมีรู้สึกว่ามีความรู้สึกเสียวซ่ามือเท้า หลังจากที่กินยากดภูมิไปแล้ว คุณหมอก็จะมาถามว่าเรามีอาการข้างเคียงอะไรไหม แล้วคุณหมอก็จะมีการปรับตัวยากดภูมิ เป็นไปตามอาการของที่ร่างกายเราตอบสนองนะคะ อาการของเฮียหมูหลังกินยากดภูมินะคะ ก็จะมีคลื่นไส้ มีอาเจียนนิดหน่อยนะคะ และจะมีปวดท้อง ท้องเสีย ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะมีไข้ รู้สึกไม่สบายตัว ร้อนภายในร่างกาย ทำให้จะต้องนอนหมดแรงทั้งวัน อาหารกลางวันวันนี้จะเป็นข้าวผัดหมูกับต้มจืด หลังจากทานอาหารแล้วก็นอนทั้งวันจนถึงเย็นเลย อาหารเย็นนี้ก็จะมีไข่ลูกเขยนะคะ ต้มจืดแล้วก็ผัดผัก
พ่อ พรุ่งนี้
บีทน้องสาวเฮียหมูนะคะ
พรุ่งนี
กับ้เจนะคะก็ได้เข้ามาเยี่ยมเฮียหมู
พ่อไม่ได้ไปไหนมันมาที่นี่โดยเฉพาะมันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นหาได้
จนอยู่จนถึง2 ทุ่มของวันนี้นะคะ
อืม
นี่แม่เข้าไปเดี๋ยวไปส่งบ้านแล้วแม่จะเลยไป
ครับ แต่ไม่ต้องซื้ออะไรไปว่ากินอะไรก็ได้
เออเดี๋ยวเอาซื้อเดี๋ยวหน่อยหน่อยจะอะไรไลน์มาจะเอาไปให้
ครับครับ
โอเค
ชั้น 14 ของตึกภูมิสิรินะคะ ก็จะมีโรงอาหารกับเซเว่น ทำให้คนที่มานอนเฝ้าไข้หรือว่าคนที่มาเยี่ยมเนี่ยก็จะมี ที่รับประทานอาหารได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปไกล เช้าวันนี้นะคะ คุณหมอก็ได้เข้ามาถามเฮียหมูถึงอาการข้างเคียงของการกินยากดภูมิว่าเฮียหมูมีอาการอะไรบ้าง และได้แจ้งให้ทราบว่าวันนี้เฮียหมูจะต้องมีการฟอกไต ในช่วงบ่าย หลังจากที่ทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เฮียหมูทานข้าวเสร็จนะคะ ก็จะมีคุณหมอ4ท่านเข้ามาเป็นทีมศัลยกรรมนะคะ เข้ามาถามเฮียหมู เข้ามาคุยด้วยถึงอาการต่างๆ
ก็ไปส่งบุ๋มไปฟอกเลือดแล้วนะคะ ที่ชั้น10ทีนี้เราก็จะมีเวลาว่างพอที่จะไปซื้อเสื้อ เพราะว่าเอาเสื้อมาแค่3ตัว แต่ว่าเราต้องอยู่ถึง10กว่าวัน
ป้าหน่อยก็ได้เสื้อยืดมา3ตัวนะคะ แต่ว่าอยากจะกินแบบส้มตำนะ ก็ ป้าหน่อยก็แวะไปที่ร้านส้มตำซอยคอนแวนต์นะคะ ไปกินตำซั่วมากับ ลาบ วุ้นเส้นอร่อยมากเลยค่ะ หลังจากที่เฮียหมูกลับมาจากการฟอกเลือดนะคะ พยาบาลก็เข้ามาเจาะเลือดเฮียหมูไปตรวจ วันนี้อยู่โรงพยาบาลวันที่4แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะต้องออกไปฟอกน้ำเหลืองเป็นวันแรก ตอนนี้พยาบาลมาตามแล้ว บอกให้ คุณจักรพันธ์กินอาหารกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวยาตอน10โมงให้เอาไปกินที่ห้องฟอก วันนี้ต้องฟอกน้ำเหลือง สู้ๆนะคะสามี วันนี้กินข้าวกับอะไร ข้าวต้มไก่สับใช่ไหม เดี๋ยวดูนะว่าฟอกน้ำเหลืองวันนี้จะเป็นไงบ้าง แต่คิดว่าร่างกายคงแข็งแรงรับได้อะ เพราะว่ากินยากดภูมิมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ย3วันละ ยังดูดีอะยังดูดีขึ้นโอเค น่าจะไม่มีปัญหา สู้ๆนะเฮียหมู ไปฟอกน้ำเหลืองมาแล้วนะคะ วันนี้วันที่4 วันนี้พ่อกับแม่ ไปรับปั้นที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เลยมาเยี่ยมเฮียหมูที่โรงพยาบาล อยู่กันถึง2ทุ่มนะคะ วันนี้เข้าวันที่ 5 แล้วป้าหน่อยแวะมาที่ชั้น 10 เพื่อที่จะมาเอาเอกสารตรวจ ร่างกายเพิ่มก็คือตรวจปอดกับคลื่นหัวใจนะคะ อาหารกลางวันของเฮียหมูวันนี้ แล้วก็อาหารเย็นของเฮียหมูวันนี้ เข้าวันที่ 6 แล้วนะคะ วันนี้เฮียหมูก็จะมีฟอกเลือด ฟอกน้ำเหลือง ทั้งวันเลย รวม 8 ชั่วโมง วันนี้วันที่ 7 แล้วนะคะ ที่อยู่โรงพยาบาล วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมเป็นวันหยุด หลิงกับหนิวก็เลยมาแต่เช้านะคะ ก็มาอยู่นี่ทั้งวันไม่ไปไหนเลย แล้วก็เฮียหมูก็พักผ่อนอยู่ที่ห้อง เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการฟอกเลือดกับน้ำเหลืองไปแล้ว 8 ชั่วโมง วันนี้ก็หยุด อันนี้อาหารเย็นวันที่ 7 นะคะ ก็จะมีข้าวสวย ผัดถั่วลันเตา แล้วก็มี หมูทอด ก็ ต้ม จืดกะหล่ำ เดี๋ยวรอ 5 โมงก็ค่อยกิน เพราะมันมียาอาหารก่อนอาหารใช่ไหม ก็มี ยาพร้อมอาหาร วันนี้วันที่ 8 แล้วนะคะ ก็วันนี้ป้าหน่อยขอพักผ่อน 1 วัน โดยให้ลูกชายเข้าไปเฝ้าพ่อแทน ส่วนป้าหน่อยก็ออกมาทานข้าวมารีแลกซ์นอกบ้าน นี้วันที่ 9 นะคะ อาหารเย็นของวันที่ 9 ก็จะเป็นข้าวสวย ปลาชุบแป้งทอด ต้มจืด หัวไชเท้านะคะ แล้วก็มี กะหล่ำ ดอกกะหล่ำ ผัดดอกกะหล่ำ นะคะ วันนี้เฮียหมูก็จะมีการฟอกน้ำเหลืองอีก 6 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนี้นะคะ การเข้าโปรแกรมเตรียมความพร้อมก่อนการผ่าตัดยังจะคงเหลืออีก 3 วัน ซึ่ง เฮียหมูจะต้องมีการฟอกน้ำเหลือง อีก 2 ครั้ง ซึ่งที่ผ่านมาผลการฟอกน้ำเหลืองของเฮียหมูเป็นที่น่าพอใจของคุณหมอ เพราะว่าปัจจุบันความต่าง แอนตี้เอ ของเฮียหมูเหลือแค่ 32 เท่านั้นเอง คุณหมอบอกว่าเฮียหมูสามารถผ่าตัดเปลี่ยนปลูกถ่ายไตได้แล้ว แต่ก็อยากจะกดลงมาเหลือสัก 8 นะคะ นี้ก็เข้าวันที่ 10 แล้วนะคะของการเตรียมตัวก่อนมีการปลูกถ่ายไต ซึ่งเหลืออีก 2 วันนะคะเฮียหมูก็จะได้เข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ส่วนของป้าหน่อยเองนั้นก็จะมีการแอดมิทที่โรงพยาบาลเป็นวันพรุ่งนี้ ซึ่ง ป้าหน่อยก็จะได้ไม่ได้มาเฝ้าเฮียหมูแล้วนะคะ ก็จะมีแม่หรือว่าลูกชายเข้ามาเฝ้าต่อจากป้าหน่อยอีกทีหนึ่ง ส่วนป้าหน่อยก็จะเข้าไปแอดมิทแล้วก็มีน้องสาว มาดูแลนะคะ ป้าหน่อยก็จะจบคลิปของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดไตไว้เท่านี้ แล้วหลังจากนี้นะคะป้าหน่อยก็จะทำคลิปหลังผ่าตัดให้ทุกๆคนได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะป้าหน่อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย